สวัสดีครับกับถะโหล่โถ่ดากนะผมวันนี้เราจะมาแข่งกันยิงหนังสติ๊กกับแม่ยายนะทุกคนเขาว่าแม่นนักแม่นหนาเนี่ยนะ
ฮะ
แม่เนี่ยตอนเด็กแม่นนักแม่นหนาใช่ไหม
โอ้โหก็นี่มันแก่แล้วอะเทว
อ้าวมาลองกันหน่อยผมก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะคุณตูม คนละ5 ลูก อ่ะคนละ5 ลูกอ้าวมีอยู่แล้วลุง อ้าว5 ลูก5 ลูกนะครับ นี่ คนละ5 ลูก แข่งกัน ยิงกระป๋องกันโน้น
ยิงเป่า
โน่นแข่งกันยิงกระป๋องกันโน้นแต่ยืนอยู่ฝั่งนี้ โอเค
กี่ลูก10 ลูก ฮะ
จะเป่ายิงฉุบนะครับว่าใครจะได้ยิงก่อนอ้าวเป่ายิงฉุบ
โอ้โหอ่ะ
อ้าว
สละสิทธิ์ให้
ผมยิงก่อนนะเอาละครับผมเอานะดูนะ
แล้วครับหนึ่ง
ไม่โดนไม่โดนเอาแม่
โห มันหนังกระติกมันอ่อน
ตรงๆครับอย่าเฉียงครับเฉียงก็โกงครับตรงๆ
มันไม่เกี่ยวแล้วค่ะให้มันโดนอย่างเดียวจะเฉียงจะตรงมันไม่เกี่ยว
อ่ะ ถ้าเฉียงมันก็ไปงี้มันก็โดนไหนก็ได้สิ
อ่ะมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว
อ่า
มันไม่มีทิศทางในการยิงอ่ะ
เอาละครับ
โหแล้วก็ยานไปหนัก
โอ้อย่าบ่นเถอะโอ้โหนั่นนะครับ
แล้วมันจะไปยิงได้ไงวะ
เอา
โอ๊
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
เริ่มกลัวซะแล้ว
เฮ้ย
โอ๊ย ลูก เอาแล้วครับเอาเลย
อ่ะตามผมนะ 1-0
ไข่แตกแล้ววะกู
เฮ้ย เฮ้ย เอา
อย่างน้อยก็ได้หนึ่งแล้ววะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปได้ยังไงเนี่ย เอา
โอ้โห
อ้าว
สูงไปหน่อย ฟุกหรือเปล่า
มีสิทธิ์แล้วทีเนี้ย
เขาให้ยิงกระป๋องไม่ได้ยิง อุ้ยใครไปทำง่ามวะเนี่ยยานเป็นอะไรเลย
เอา เฮ้ย อะไร ใครยิงอยู่หลังแกป่ะวะ เฮ้ย โอ้โห2 ใน 2
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
อ้าว
โอ้โห ไปแล้วไข่แตกไข่แตกไข่แตก
2-1 เอา เหลือกี่ลูก
องจะกองเหลือสองคนละของ
อ้าว 2-1แล้ว ถ้าเสมอต้องมียิงอีกนะ
โอ้โหยิงอีก โอ้โหสูงอีกแล้วทำไมชอบสูงวะกูเนี่ย
ลูกสุดท้ายถ้านี้ผมไม่ชนะแม่ก็ชนะ
ครับ เพียงรอด
โอ้ย
รถ
โอ้โห
แม่เหลืออีกลูกนึง อย่างน้อยข้าก็ได้แล้ววะ
ยิงเลยยิงเลย
นำแล้ววะ
เอาแม่เหลืออีกลูกนึง
ลูกนึง
มาเลย
โอ้ย
ชนะ ชนะแล้วครับ
2-1
2-1
ไม่อยากชนะ
เสียใจด้วยนะครับลูกเขย
โอ้โหงงเลยครับผมนี่ครับ เป็น ของเล่นของในวัยเด็กนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสวัสดีครับ